สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะอากาศบ้านป้าโอ๊ตกำลังเย็นสบายๆนะคะ มาพูดคุยกัน เรื่องของความไม่ แน่ใจหรือความไม่กล้าได้พูดถึงภาษีศุลกากรที่ไทยตอนที่คนอยู่ต่างประเทศเดินทางกลับบ้านแล้วก็เอาข้าวของเข้าประเทศแล้วต้องเสียภาษีนะคอมเมนต์หนึ่งเขาก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นลักษณะปรึกษานะคะแต่เหตุการณ์คือเขา เสียภาษีแล้วก็เข้าประเทศไปแล้วนะแนะนำเขาไปตามที่ถ้าเป็นตัวเองโดยจะทำยังไงนะคะเขาได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็ซื้อข้าวของ เอาเข้าประเทศแล้วก็ไปเสียภาษีปรากฏว่าราคาของเนี่ยเจ้าหน้าที่เขียนเกินไปเล็กน้อยนะซึ่งมันก็มีผลทำให้ยอดภาษีที่จ่ายมากขึ้นทางคนที่เขาถามเนี่ยเขาก็บอกว่าเราจะทักท้วงเขาได้ไหมแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่กล้าเพราะกลัวว่าทักท้วงไปแล้วเนี่ยจะเสียภาษีมากขึ้นเขาก็เลยไม่ได้ทักท้วงเขามาคงมาฟังวิดีโอโป๊อะเขาก็เลยมาทำนองว่าปรึกษาว่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้เราจะทักท้วงเขาได้ไหมเอ๊ะหรือว่าราคาของเนี่ย พอเราซื้อมาจากออนไลน์เขาน่าจะซื้อออนไลน์มาเพราะเขาเรียกว่าเขากดราคานะ เป็นอีกราคาหนึ่งอย่างยกตัวอย่างเช่นราคาของ7เหรียญทำไมพอไปเสียภาษีแล้วพนักงานเขียนว่า10เหรียญล่ะเขาก็ไม่กล้าทักท้วงนะคะ ปนแนะนำอย่างนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผลได้ผลเสียผลประโยชน์และสิทธิของเราก็ไม่เชิงผลประโยชน์นะแต่มันเป็นสิทธิของเราในการที่เราจะต้องเสียเงินเสียภาษีออกไปเนี่ยนะถามเลยค่ะถามเลยถ้าเป็นสิ่งที่เราจะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายไงแต่ถ้าไม่ใช่นั่นเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ไงเราจะได้ไม่เสียสิ่งที่ไม่ควรจะเสียนะถามไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะถามได้นะคะ รวมถึงอื่นๆด้วยที่มันเกี่ยวเรื่องกับตัวเลขเกี่ยวเรื่องกับเงินในกระเป๋าเราเนี่ยถ้าคุณสงสัยหรือคุณคิดว่า ไม่ถูกต้องกับคนที่เขาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยแล้วทำให้เราจะต้องควักเงินออกจากกระเป๋าเราไปเนี่ย คุณท้วงถามเขาเลยค่ะให้เขาอธิบายว่าทำไมตัวเลขมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมตัวเลขไม่ตรงกับสิ่งที่ฉันคิดมาหรืออื่นๆนะคะอย่ากลัวที่จะถามหรืออย่ากลัวเสียหน้าหรืออย่ากลัวว่าคนอื่นเขาจะว่าเรางกหรือใดๆไม่ต้องกลัวค่ะถามไปเลย นะคะ เราจะได้ไม่มีข้อข้องใจว่าเอ๊ะ ใครผิดเราผิดหรือเขาผิดหรือเอ๊ะ มันมีแบบนี้ได้ด้วยหรอหรือเอ๊ะทำไมซื้อมาราคานี้แล้วเอ้ามาเสียภาษีแล้วราคานี้หรอหรือใดๆนะคะรวมไปถึงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเงินโดยเฉพาะเราต้องเป็นคนเสียแต่ถ้าเป็นกรณีที่ เราซื้อมาราคาหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่เขียนราคาน้อยไปเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องทวงถามหรอกปล่อยไปอันนั้นก็แล้วแต่คุณนะหรือถ้าใครที่เป็นคนดีหน่อยนะคะ ก็บอกเขาว่าเอ้ยราคาที่คุณเขียนนะมันผิดแล้วมันต้องเป็นราคานี้นะมันแพงขึ้นอันนี้ก็เป็นความดีของคุณนะคะเท่านี้นะคะใครที่เข้ามาฟังแล้วก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ป้าโอ๊ตเนี่ยพูดถึงนะแล้วคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีที่คุณไม่ได้ถามไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยปากนะครั้งต่อไปเราต้องรักษาสิทธิของเราและผลประโยชน์ของเรานะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ